Eco Car สุดประหยัดราคาสบายกระเป๋านะครับ ผ่อนเบาๆเพียง 3,000 ต้นๆ Nissan Almera 1.2E Auto ปี 2012 รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดง บอดี้สีสวยหน้าท้ายเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 168,000 บาท ถ้าท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ นุ่มกระชับนั่งสบายนะครับ สภาพใหม่นะครับ มาพร้อมกับจอ Android นะครับ คันนี้มีจอมาให้พร้อมเลยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 197,000 โลนะครับ ถือว่าใช้น้อยนะครับ ตรงปกไม่จกตา อย่าเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองนะครับ Eco Car ราคาเบาๆนะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ หน้าท้ายเดิมๆนะครับ ยางอะไหล่ยังอยู่ครบ ด้านหน้าห้องเครื่องตัวรถนะครับ รถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ นัฏฐ์ จัดให้ยินดีรับใช้เต็มใจให้บริการ ฝากไว้ด้วยนะครับ